สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ทั้งซาบซึ้ง แล้วก็แอบน่าขนลุกไปพร้อมๆ กัน เป็นเรื่องของสายใยความผูกพันที่มันเหนียวแน่นซะจนข้ามผ่านเส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตายไปเลยครับ เอาล่ะครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆ คำถามเดียวนี่แหละ คือในกระท่อมหลังเล็กๆ ที่อยู่กลางทุ่งนาอันห่างไกล มีคุณยายตาบอดคนหนึ่งอาศัยอยู่ตัวคนเดียว แต่กลับมีเรื่องแปลกๆ เกิดขึ้นทุกวัน คำถามก็คือ แล้วใครล่ะ ที่คอยดูแลท่านอยู่ นี่คือตัวละครเอกของเราครับ ยายเขียว หญิงชราวัย 80 ปี ที่ดวงตาทั้งสองข้างมองไม่เห็นแล้ว ท่านใช้ชีวิตอย่างเดียวดายมาตลอด 3 ปีเต็มๆ นะครับ นับตั้งแต่ลูกชายคนเดียวของท่านที่ชื่อ บักคำล่า จากไปกะทันหันด้วยอุบัติเหตุ ทิ้งให้แม่ต้องอยู่ในโลกที่มืดมิด ตัวคนเดียว แต่เรื่องที่มันน่าแปลกใจก็คือ ชีวิตของยายเขียวกลับไม่ได้ลำบากอย่างที่คิดเลยครับ ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ซุบซิบกันใหญ่เลยนะว่า เอ๊ะ ทำไมตุ่มน้ำที่บ้านยายไม่เคยแห้งเลย แล้วหน้าบ้านก็มีฟืนกองไว้อย่างดีตลอด แถมบางทีนะ ยังมีกับข้าวร้อนๆ วางเตรียมไว้ให้เสร็จสรรพเลย มันเหมือนกับว่ามียอดคนใช้ลึกลับคอยดูแลท่านอยู่เงียบๆ ตลอดเวลา และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่เราจะไปไขความลับกันว่า เบื้องหลังการดูแลอันแสนจะปริศนานี้ มันคืออะไรกันแน่ ในทุกๆ คืนนะครับ ยายเขียวจะได้ยินเสียงทุ้มๆ นุ่มๆ มากระซิบอยู่ข้างหู เป็นเสียงของลูกชายที่บอกว่า เตรียมข้าวไว้ให้แล้วนะแม่ มันเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นหัวใจมากๆ แต่คำถามคือ เสียงนี้มันมาจากไหนกันล่ะ ในเมื่อลูกชายของท่านน่ะ เสียชีวิตไปตั้งนานแล้ว และนี่คือความจริงสองด้านที่มันต่างกันแบบสุดขั้วเลยครับ ในโลกของยายเขียว ท่านกำลังได้คุยกับคำล่า ลูกชายสุดที่รักของท่าน แต่ในโลกของความเป็นจริง สิ่งที่อยู่กับท่านคือวิญญาณพรายของลูกชาย ที่ร่างกายเริ่มเน่าเปื่อย ผิวหนังก็เขียวคล้ำ แถมยังมีกลิ่นเหมือนดินโคลนติดตัวอยู่ตลอดเวลา เขาคือผีดีๆ นี่เองครับ ผีที่ถูกพันธนาการเอาไว้ด้วยความเป็นห่วงแม่ ใช่แล้วครับ คำล้าได้กลายเป็นสิ่งที่คนโบราณเรียกว่า พรายกตัญญู มันคือดวงวิญญาณที่ไม่ยอมไปผุดไปเกิด เพราะความรักและความเป็นห่วงแม่ที่ตาบอดเนี่ย มันมีพลังมหาศาลเกินไป ความกตัญญูของเขาเนี่ยแหละครับ ที่ผูกมัดดวงวิญญาณของตัวเองไว้กับกระท่อมหลังนี้ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลยครับ เมื่อความรักที่ดูเหมือนจะดีงาม กลับกลายเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นไปซะอย่างนั้น พอเรื่องนี้ไปเข้าหูหลวงปู่บุญ พระผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน ท่านก็เลยเดินทางมาที่กระท่อมครับ แล้วก็ได้พูดประโยคสำคัญนี้กับวิญญาณของคำล่า หลวงปู่ชี้ให้เห็นภาพเลยว่า สิ่งที่คำล่าคิดว่าเป็นการดูแล จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เลย แต่มันคือการกักขังทั้งตัวเองแล้วก็แม่ของตัวเอง ให้อยู่ในความลุ่มหลง หลวงปู่ก็อธิบายต่อถึงผลเสียร้ายแรงของการยึดติดแบบนี้ครับว่า ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ พลังวิญญาณของคำล้าก็จะยิ่งอ่อนลงเรื่อยๆ ร่างพายของเขาก็จะเริ่มเน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นสาบออกมา แล้วสุดท้าย ไอ้กลิ่นอายของวิญญาณนี่แหละ ที่จะไปเบียดเบียนร่างกายของยายเขียว ซึ่งเป็นมนุษย์ จนทำให้ท่านต้องเจ็บป่วยลงในที่สุด เพราะว่าสังขารของคนเป็นกับคนตายเนี่ย มันอยู่ด้วยกันนานๆ ไม่ได้หรอกค่ะ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ การกระทำของคำล้าเนี่ย มันกำลังสร้างกรรมใหม่ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว มันไม่ได้เบียดเบียนแค่ดวงจิตของตัวเองนะ แต่ยังไปผูกมัดจิตของแม่เอาไว้กับผีอีกด้วย ทำให้ตัวท่านเองเนี่ยไม่สามารถพบกับแสงสว่างแห่งธรรม หรือความสงบสุขที่แท้จริงได้เลย และเมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยออกมา ทั้งแม่และลูกจึงต้องเผชิญหน้ากับบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต นั่นก็คือปัญญาแห่งการปล่อยวาง โอ้โห แล้วในฉากนี้เองครับ ที่ยายเขียว ผู้หญิงที่ตาบอดสนิท แต่ใจกลับสว่างไสวสุดๆ ได้พูดคำที่มันลึกซึ้งมากๆออกมา ท่านเข้าใจทุกอย่างในทันที แล้วก็สอนลูกชายตัวเองว่า ชีวิตคนเรามันก็แค่ของยืมนะลูก เมื่อถึงเวลาก็ต้องส่งคืนเขาไป การยึดติดเอาไว้มีแต่จะสร้างความทุกข์เปล่าๆ สิ่งที่ยายเขียวพูดถึงเนี่ย มันก็คือหลักอนิจจังในทางพุทธศาสนานั่นเองครับ คือความจริงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน สังขารของคนเราไม่ว่าจะตอนเป็นหรือตอนตาย ก็ไม่มีทางฝืนกฎธรรมชาติข้อนี้ไปได้ และอีกหนึ่งความจริงที่ทั้งคู่ต้องเผชิญหน้าให้ได้ก็คือ วิปโยคทุกข์ครับ หรือพูดง่ายๆ ก็คือความทุกข์ที่เกิดจากการพลัดพรากจากคนหรือสิ่งที่เรารัก ซึ่งมันเป็นความเจ็บปวดที่ทุกชีวิตต้องเจอ ไม่มีใครหนีพ้น หลวงปู่บุญก็เลยให้ทางออกครับว่า การให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คำล่าจะทำให้แม่ได้ในตอนนี้ ไม่ใช่การหาน้ำหาข้าวมาให้อีกต่อไปแล้ว แต่คือการให้โอกาสครับ ให้โอกาสตัวเองได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี และที่สำคัญคือ ให้โอกาสแม่ได้ปฏิบัติธรรมอย่างสงบสุข โดยไม่ต้องมีห่วงมาผูกพันอีกต่อไป และแล้วก็มาถึงการแสดงความรักครั้งสุดท้าย ที่จะปลดปล่อยทั้งสองชีวิตให้เป็นอิสระจากกันและกัน ก่อนที่จะจากไปจริงๆ คำหลาได้ทำหน้าที่ของลูกเป็นครั้งสุดท้ายครับ เขาได้บอกความลับที่เก็บไว้มาตลอด นั่นก็คือที่ซ่อนเงินก้อนหนึ่งที่เขาอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิต เพื่อหวังว่าจะใช้เป็นค่าผ่าตัดดวงตาให้กับแม่ ซึ่งเงินก้อนนั้นซ่อนอยู่ใต้เสาเอกของบ้านนั่นเอง และวินาทีนั้นเองครับ ก็เกิดภาพที่น่าอัศจรรย์ขึ้น พอความลับสุดท้ายถูกเปิดเผยออกไป ห่วงสุดท้ายมันก็คลายออก จิตใจที่เคยหนักอึ้งของคำลาก็เบาสบายในทันที ร่างพรายที่เคยน่าเกลียดน่ากลัว ก็ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นกายทิพย์ที่ส่องสว่างออกมา แล้วในที่สุดก็กลายเป็นลำแสงสีทองพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า หายลับไป ภาพสุดท้ายที่เราเห็นคือภาพของยายเขียวที่ยกมือขึ้นไหว้ ส่งดวงวิญญาณของลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย บนใบหน้าของท่านมีน้ำตาไหลออกมานะครับ แต่มันเป็นน้ำตาที่มาจากทั้งความเศร้าโศกที่ต้องจากลา และความสุขใจที่ได้เห็นลูกชายเป็นอิสระเสียที เรื่องราวนี้ให้บทเรียนที่ล้ำค่ากับเราถึง 4 ข้อเลยนะครับ ข้อแรก ความกตัญญูเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ต้องทำด้วยปัญญาไม่ใช่ความยึดติด ข้อ 2 การพลัดพรากเป็นความจริงของชีวิตที่เราหนีไม่พ้น ข้อ 3 ทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้ ไม่มีอะไรอยู่ตลอดไป และข้อสุดท้ายข้อ 4 พลังของการปล่อยวางความห่วงใยที่มันมากเกินไปนี่แหละครับ คือหนทางสู่อิสรภาพที่แท้จริงของทุกฝ่าย ในคืนนั้น กระท่อมของยายเขียวเงียบสงบกว่าทุกคืนที่ผ่านมา แต่ในความเงียบนั้นเอง ท่านกลับรู้สึกถึงความสงบสุขในใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เพราะท่านได้เรียนรู้แล้วว่า การปล่อยคนที่เรารักให้ได้ไปสู่หนทางที่เขาควรจะไป นั่นแหละครับ คือการแสดงออกซึ่งความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เรื่องราวนี้ก็เลยทิ้งคำถามสุดท้ายเอาไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันนะครับว่าในชีวิตของเราเองมันมีความผูกพันหรือมีสายใยอะไรบ้าง ที่อาจจะกำลังผูกมัดและฉุดรั้งตัวเรา หรือแม้กระทั่งคนที่เรารักเอาไว้ โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้